Joe Gomez กองหลังสารพัดประโยชน์ และผู้ปิดทองหลังพระตัวจริงของลิเวอร์พูล เขาคือหนึ่งในนักเตะที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานที่สุดในทีมชุดปัจจุบัน โดยย้ายมาสู่แอนฟิลด์ตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปี และผ่านร้อนผ่านหนาวมากับทีมในทุกยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์ เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โกเมซต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บหนักหลายครั้ง ที่เกือบทำให้อาชีพต้องสะดุด แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ และพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเอง โกเมซคือฝันร้ายของคู่แข่ง ด้วยความเร็วและความแข็งแกร่ง แต่คุณค่าที่แท้จริงของเขา คือความสารพัดประโยชน์ที่หาตัวจับยาก เขาสามารถลงเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กขวา และแบ็กซ้ายได้อย่างไม่มีที่ติ และเป็นคนสำคัญที่ยืนเคียงข้างฟานไดค์ในฤดูกาลประวัติศาสตร์ที่ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาไม่ใช่แค่นักเตะ แต่คือสัญลักษณ์ของความภักดี ความทุ่มเท และจิตใจนักสู้แห่งแอนฟิลด์ ชอบประวัติเท่ๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์นิวส์ของเราไว้ด้วยนะคะ อยากรู้ประวัตินักเตะคนไหนอีก คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า